เราก็ทำการรื้อหมด <laughs> เสียงดังเปี้ยๆเลยโอเคมาดูภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ <laughs> ใช้ควงเดิม125บังลม4วาล์วเป็นอะไรทำไมตาร์ทบัสบัสไม่ติด <laughs> อ่ะก็งานแก้กันอีกแล้วเนาะ บอกเลยว่ารับหมดถ้าไม่รีบรับหมด ถ้าชอบก็ส่งมา ที่อื่นดีกว่าก็พาไป อันนี้เขาทำมาแล้วเป็นสีวาล์วลูกอะไรยังไม่แน่ใจต้องรื้อดูก่อนอ่ะทีนี้ แบตมีปั๊มติ๊กดัง แต่สตาร์ท ไม่ติด ก็ขอเวลานอกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรื้อแล้วมาเช็คกันทีละขั้นตอนว่า ต้องทำกันยังไงต่อจัดไป เราก็ทำการรื้อหมด <laughs> ก่อนที่จะรื้อเครื่องเราก็เช็คอุปกรณ์กันก่อนว่า ระบบไฟได้ไหม ระบบปั๊มติ๊กระบบน้ำมันได้ไหม กำลังอัดมีเท่าไหร่ ก่อนที่จะแก้งานเรามาดูกันก่อนว่าชิ้นไหนอะไรยังไงต้องแก้ไขบ้าง มา อย่างแรกเราจะเช็ค คอยก่อนนะครับดูกระแสไฟคอยก่อนว่าออกดีไหมนะ เสียงดังเปี้ยๆเลยโอเค แล้วอย่างที่สองมาดู นะครับแรงดันปั๊มติ๊กนะครับ อันนี้ปิดเปิดสวิตช์เปิด ตอนนี้อยู่ที่1บาร์แล้วเราลองสตาร์ทดูด้วยให้มันทำงานว่ามันจะขึ้นได้อีกไหม ไม่ขึ้นแล้วนะครับปั๊มติ๊กอยู่ที่1บาร์ ระบบไฟออกดีใช้ได้ แรงดันปั๊มติ๊กใช้ไม่ได้ แล้วก็3กำลังอัด บิดคันเร่งสุดปุ๊บ ดูที่ว่ามันได้ไหม โอเค เกจวัดตัวนี้บอกเลยว่าต้องบวก60นะครับอันนี้130บวก60ก็เป็น190แรงอัดถือว่าได้อยู่แต่เจ้าของบอกว่าให้ หรือมาเช็คใหม่หมดเพื่อ จะแก้งานให้มันดีกว่าเดิม จากการตรวจเช็คอย่างแรกที่ต้องทำการเปลี่ยนแน่นอนคือ ปั๊มติ๊ก ให้แรงดันปั๊มติ๊กกลับมาที่เดิมส่วน ระบบไฟ2คอยจุดระเบิดออกดีใช้ได้อยู่แล้วก็3กำลังอัดก็อยู่ที่190แต่เขาให้ไล่ใหม่ นะ ฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องรื้อต้องเช็คกันอีกทีหนึ่งว่าต้องแก้อะไรตรงไหนบ้างแต่อันนี้ผมเชื่อว่า ถ้า แก้แรงดันปั๊มติ๊ก ก็น่าจะติดแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรารื้อเช็คแล้วก็เขาบอกให้แปลง S4 ด้วย ก่อนอื่นมาดูภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ <laughs> ใช้ควงเดิมเฟือง125เดิม แต่ทำเดือยตรงนี้มาแล้วก็ใส่น็อตเป็นน็อตเบอร์12ตัวเดียว เพราะว่าแคมสีวาล์วตัวนี้มันจะใช้น็อตตัวเดียวนะ ทีนี้วาล์วที่ดูนะครับ ไอเสียห่างแก๊ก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 นะครับ ไอดีไม่ห่างเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเราถอดเฟืองออกมาดูก่อน แม่เหล็กก็ยังเป็นแม่เหล็กเดิม เดี๋ยวจะแปลงเป็น S4 นะ เบิกกล่องใหม่ <laughs> นี่น็อตแล้วเนี่ยเขาก็ทำการเจาะนะครับนี่เห็นไหมเดือยเนี้ยพอถึงมันก็อันตรายนะครับ เห็นไหมเห็นไหมจะขาดแล้วเนี่ย จริงๆแล้วมันจะมีเฟืองสไลด์ที่เป็นใช้กับแคมตัวนี้แล้วก็ใช้โซ่125นะครับ มันก็มีตัว200กว่าบาท แล้วก็มันปรับสไลด์บิดแคมได้ด้วยอันนี้มันอันตรายนะ ถ้าเกิดว่ามันหลุดมาอะไรตรงนี้ ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน <laughs> เซตใหม่นะครับบางทีเซตใหม่เราใช้ชุดเดิมก็ได้แค่ปรับใหม่ปรับแคมปรับอะไรใหม่พวกเนี้ยนี่คือฝานะครับ ก็ฝาอะไรยังเป็นเดิมนะครับ ก็น่าจะจับใส่นะ เดี๋ยวก็จัดการให้อีกทีหนึ่งอันนี้เขาไม่ได้ใส่ปากกินฝามานะครับ ถ้าเป็นฝาตัวนี้25ก็ได้ เพราะว่าเสื้อเป็น125เนาะเดี๋ยวชักเสื้อมาดู ว่าลูกสภาพลูกอะไรยังใช้ได้ไหม แต่เนี่ย ข้อเสียของเสื้องานสร้าง มันจะบางนะครับบางแล้วก็มีโอกาสร้าวสูง มีโอกาสร้าวสูงเดี๋ยวต้องปรึกษาลูกค้าก่อนว่าจะเอาเป็นตีปลอกไหมเพราะนี่มันบางอยู่นะ แล้วเป็นงานสร้างบางด้วยมันเสี่ยง นะ แล้วก็วาล์วชนอยู่นะครับ วาล์วชน แต่ถ้าดีนะแนะนำ ครับตีปลอกแล้วก็เปลี่ยนลูกดีกว่าคราวนี้ก็คุยกันอีกทีนึง เพราะว่าเดี๋ยวจะแปลง S2 S4 ด้วย ก็ประมาณนี้ฝาเดี๋ยวต้องเช็คดูว่าวาล์วลงวาล์วรั่วอะไรไหมเฟือง แคมเปลี่ยนใหม่ แล้วก็เดี๋ยวถามดูว่าจะตีปลอกไหมเพราะว่านี้มันบางเสี่ยงกับการที่ปลอกจะแตก แต่ถ้าตีปลอกใหม่ก็ต้องคว้านแคลง อ่ะก็ต้องคุยกันอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าใส่ชุดนี้ก็ต้องหลบวาล์วเพิ่มวาล์วชนนะครับแล้วก็เดี๋ยวแปลงแม่เหล็ก เบิกกล่อง ใหม่เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะงบประมาณเท่าไหร่ <laughs> ถ้าชอบก็ส่งมา ที่อื่นดีกว่าก็พาไปหรือก่อนเช็คก่อน แล้วก็ปั๊มติ๊กปั๊มติ๊กอีกอย่างหนึ่ง ใช้ไม่ได้นะครับถ้าขึ้นบาร์เดียว ถ้า2บาร์5ขึ้นยังพอรับได้มาดูกันว่าจะต้องแก้ไขอะไรบ้างอันนี้ก็เดี๋ยวจะได้แจ้งลูกค้าก่อนหรือก่อนเช็คก่อนที่จะ ทำแล้วได้แจ้งลูกค้าว่า อันนี้ต้องเปลี่ยนไหมอะไรไหมหรือเช็คแต่ละจุดก่อนที่จะ ทำนะครับดูของเดิมเขาก่อนว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนดีไม่ดีเดี๋ยว ทำไปใหม่หมดแล้วไม่เปลี่ยนปั๊มติ๊กแบบนี้ก็ไม่ได้อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ